ล่าวคำสัตย์ปฏิญาณและอุดมคติพร้อมกันเริ่ม ชาติ
ของเรา เป็นไทยได้ จนถึงทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักชาติเราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ข้าพเจ้าจักจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้าจักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้าจักปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้าจะยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและจะปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด และจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท และจะมุ่งมั่นปฏิบัติตามอุดมคติตำรวจที่ว่า เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต